พูดถึงดราม่ามาสองสามคลิปแล้ว อืม ไม่พูดแล้วคือไม่มีอะไรนะทุกคนไม่ได้อะไรนะ บุ๋มไม่ได้อะไรสำหรับน้องๆบุ๋มสบายมาก แต่สำหรับคนใจบางอาจจะแบบ เนาะเห็นน้องใกล้ผู้หญิงอาจจะเป็นอาจจะรักน้องมาก เห็นน้องใกล้ผู้หญิงคนไหนก็อาจจะดราม่าอาจจะแบบนู่นนี่นั่นไปหมดก็ไม่เป็นไรต่างคนต่างความคิดค่ะ เราก็ห้ามเขาไม่ได้ห้ามใครไม่ได้เนาะอืม แล้วแต่ละกันเนาะ <laughs> ดูความน่ารักของเขาทุกคนเขาเต้นน่ะ ดูไอ้เต้าเพื่อนเขาเต้นกัน เขาน่ารักมากนะทุกคนคนโก้เขาดีดมาก ด้วยความที่คอนนี้ เป็นคอนทิ้งท้ายแล้วหลังจากนี้น้องก็จะไปต่างประเทศ แล้วก็จะยาวเลยนะทุกคน เราจะไม่ได้เจอเขาในรูปแบบคอนยาวเลยจ้ะ เขาเต้นกันน่ารักมาก คือแบบว่า นุกก็เหมือนเดิมแหละสไตล์เขาคือแบบว่าปลายติดปากปลายตลอดทำอะไรก็ปลายแล้วก็แบบว่า คนที่ผู้นำเต้นน่ะ อืม มีคนเดียวอ่ะปายปายเขาเต้นยังไงก็เต้นตามไปหมดแล้วเขาจะสไตล์แบบว่า เออมึงพากูเต้นอะไรเนี่ยแต่ก็เต้นตามเขานะบางทีพอเขาไม่เต้นนะก็บอกเขาเออมึงพากูเต้นหน่อย พากูเต้นหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยก็ทำตามเขาหมดคือแบบอะไรคนโก้อะไร คือแบบว่าทำตามเขาหมดปายเขาก็สไตล์ลูกน่ารักออกอะทุกคน ปายเขาดูผอมมากนะ พอเขาตัดส่งผมผมทรงเนี้ยเขาดูหน้าเล็กมากเขาผอมทุกคน น้องตัวผอมมากน้องตัวเล็กครึ่งหนึ่งของบุ๋ม <laughs> คือเขาน่ารักมากเขาสาวเขาออกสาวเขาสวยด้วยทุกคน เขาออกสวยด้วยคือเอาจริงๆอ่ะดูตัวจริงเขาอ่ะ ดูในกล้องอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งสองคนเลยดูเหมือนตัวใหญ่นะแต่ตัวจริงเขาอ่ะตัวเล็กทั้งสองคนนะนุกก็ตัวเล็กผอมปายก็ตัวเล็กผอม อืมแต่ดูแบบนี้เหมือนนุกอ้วนอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่นะทุกคนเขาตัวเล็กหน้าเท่าสองนิ้วเหมือนกันเลย แต่ปายอ่ะจะไม่ค่อยตรงปก เขาจะสวยมากพูดอะไรเนี่ยมารีวิวแล้วทำไมเนี่ยเขาน่ารักมากทุกคนคนโก้เขาเล่นไปเรื่อยปายเขาจะเป็นคนแบบ อืมไม่ตามไงไม่ตาม
วัยรุ่นพิจิตรหัวเราะอะไร ฮะ วัยรุ่นพิจิตรหัวเราะอะไร คุณนายหัวเราะอะไรคุณนาย คุณนายไม่รู้คุณเต้นเลยนะ ร้องเพลงแล้วก็นั่งเฉยมองเฉยนะคุณนาย คุณนายเมืองเมืองพิจิตรเมืองจระเข้ไม่รู้ขึ้นเต้นเลยนะ เจ้าจะมาอยากทำอย่างนี้ให้ข้าชาละวันได้ยังไง เฮ้ยไก่ทองสนุกกูอะไร วัยรุ่นครับ
จระเข้
วัยรุ่นครับ
ครับ
ที่พูดแบบนี้ทุกคนก็น่าจะคิดว่าเป็นใครนะครับเพื่อนๆครับ รักผมไหมครับวัยรุ่นครับ ไม่ใช่คนนั้นมันขับมานี่คนละคน ก็ใจผิด วัยรุ่นครับ วัยรุ่นครับ เต้นช่วยพี่หน่อยนะครับวัยรุ่นครับ รู้ไหมครับว่าพี่เป็นใครครับ
เอ้า
เซดูซูฮะ ช่วยพี่หน่อยนะฮะ มา ช่วยลิดหน่อยนะคะ
ไป ไม่มาไม่มาเส้นได้ไม่มา
สร้าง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  สร้าง
สิ่งเดียวที่ขอร้องเธอก่อนไป ที่